สำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรีสาขาสัตหีบเมืองสัตหีบ ตำรวจภูธรภูตหลวง สถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอ ผู้ร่วมพิธีทุกท่านครับ เมื่อทุกท่านนะครับได้รับ
ชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาส เฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพระพุทธเจ้า นายอนุศักดิ์ พิริยะอมร นายอำเภอสัตหีบ ราชการ เจ้าหน้าที่ และประสบนิกรอำเภอสัตหีบทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมกันอยู่ณที่นี้ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาพร้อมกัน ถวายพระพรชัยมงคล แด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทในวันนี้ปวงประชา ทั้งยังพระราชทานอภิบาลบันดาลดล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท สำราญ พระเกียรติคุณเกิดไกลแผ่ไพศาล ขวัญปกเกล้า
สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้า
เหล่าพสกนิกรชาวไทย
เหล่าพสกนิกร ทรงพระเจริญ